มหกรรมเพลงอาเซียนครั้งที่ 4 ที่ฟิลิปปินส์ 6 ประเทศคือมาเลเซีย ไทย บรูไน ดารุสซัลาม สิงคโปร์ อินโดนีเซีย และฟิลิปปินส์ ต่างโชว์ลีลาน้ำเสียงกันหลายแบบหลายภาษาที่โรงละครเมราโคเมื่อคืนนี้เอง เวลา 20 นาฬิกาของฟิลิปปินส์หรือ 1 ทุ่มเวลาไทยค่ะ
ระหว่างที่ศิลปินจากทุกประเทศกำลังแต่งตัว มีข่าวจากผู้จัดงานว่าคอริซอน อาควิโนประธานาธิบดีหญิงของพวกเขาจะมาชมการแสดงด้วย แต่ทุกอย่างก็ถูกยกเลิกก่อนการแสดงจะเริ่มเล็กน้อย การแสดงเริ่มในราว 20 นาฬิกาหรือ 1 ทุ่มตรงเวลาในเมืองไทย ถ่ายทอดทางทีวีช่อง 4 ของรัฐบาล สี่ดารานักร้องวัยรุ่นพิธีกรนำแต่ละประเทศออกมาแนะนำตัวก่อน มาเลเซียเป็นชาติแรกที่เริ่มการแสดงด้วยท่วงท่าการเต้นพื้นเมืองที่สวยงาม ตามด้วยประเทศไทยเปิดการแสดงการรำกลองยาว นักร้อง 3 คนต่างร้องเพลงของตัวเอง และจบท้ายเป็นแบบเมดเล่รวมกันอีกครั้ง เพลงได้เลยของตู้ดิเลกอมตยกุลได้รับความนิยมมากจากผู้ชมและจากเพื่อนต่างชาติ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นที่ติดปาก บางคนพูดออกเสียงเป็นตายเลยก็มี
I was very impressed with that song, Tang Yong Tang. <laughs> And I really like Daila, yes, it was my favorite song.
ใจมันลอยขึ้นมาเลยครับ ครับมันทำให้มีกำลังใจสูงทีเดียว ไม่นึกไม่ฝันว่า เราจะทำได้ขนาดนี้
ส่วนนรินทร์ ณ บางช้างหลังจากได้รับการเยียวยาจากหมอ อาการเจ็บคอก็ค่อยยังชั่วขึ้น ต่อจากประเทศไทยเป็นบรูไนดารุสลัม ศิลปิน 6 คนผลัดกันร้องและเต้นให้กัน และแสดงวัฒนธรรมของตน ตามด้วยอินโดนีเซียในชุดประจำชาติที่สวยงามบวกกับชุดสมัยใหม่ สิงคโปร์มีการแสดงหลากหลายมาก เพราะในประเทศมีกลุ่มชนหลายชาติอยู่ จึงนำวัฒนธรรมบางส่วนมาผสมเป็นหนึ่งโชว์ มีทั้งเพลงสากล จีน และอินเดีย ปิดท้ายด้วยการแสดงของประเทศเจ้าภาพฟิลิปปินส์ ร้องเพลงพื้นเมืองและเต้นแจ๊สแดนซ์อย่างสวยงาม นักร้องทุกคนที่ร่วมงานคราวนี้มีประสบการณ์การร้องเพลงใกล้เคียงกัน ทุกประเทศร่วมร้องกับวงออเคสตราของฟิลิปปินส์ซึ่งคล้ายๆกับวงบางกอกซิมโฟนีกรุงเทพ แต่ก็มีปัญหาที่จังหวะการเล่นไม่ตรงกับของจริง แม้ว่าจะมีตัวแทนคอยประสานงานด้านดนตรีแล้วก็ตาม
โดยเฉพาะว่าสุดท้ายเนี่ยเวลาจะดึงกลับมาให้ ช้าปรากฏว่าเขาเล่นเร็ว
การร่วมงานมหกรรมเพลงอาเซียนครั้งนี้นักร้องทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามีความสุขมาก เพราะการอยู่ร่วมกันได้เห็นและแสดงวัฒนธรรมที่แตกต่างกันทำให้พวกเขามีประสบการณ์มากขึ้น
I think that everybody, all the countries did their best to do a very good show. The opening was very strong. There was no problem, no major problem. Everything went smooth.
A lot of friendship, a lot of friends, and a lot of smiles, and it's a beautiful place.
ส่วนมหกรรมเพลงอาเซียนคราวหน้าประเทศอินโดนีเซียจะเป็นเจ้าภาพ ประภัยพัฒน์ โขมพัฒน์ข่าวททบ 5 รายงานจากมะนิลาฟิลิปปินส์ค่ะ
คณะศิลปินไทยของเราก็มักจะหาโอกาสไปช้อปปิ้งกันค่ะ พอมาอยู่บนเครื่องสินค้าราคาถูกนะคะ ทุกคนก็เลยอดไม่ได้ที่จะซื้อกันกลับบ้านด้วย ขณะนี้ทุกคนก็กลับมาถึงเมืองไทยเรียบร้อยแล้วค่ะ น่าอิจฉา